จ๊ะเอ๋กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะอ้าวกลับมาเหมือนเดิมตามสัญญาครับคราวที่แล้วบอกไว้แล้วว่าจะพยายามกลับมาเจอกับทุกๆท่านมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันให้มันสม่ำเสมอกว่าเดิมนะอ่ะหลังจากที่ขี้เกียจไปนานช่วงนี้ไหนๆก็ผลงานดีแล้วนะฮะทีมใกล้และใกล้จะประสบความสำเร็จและใกล้จะคว้าแชมป์แล้วก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะฮะเอาเป็นว่าจะพยายามกลับมาเจอกันให้บ่อยๆเรียกว่า ท้ายคลิปนี้เนี่ยใครคิดเห็นยังไงแตกต่างกันแบบไหนก็ลองแลกเปลี่ยนทัศนะกันดูก็แล้วกันนะช่วงหลังยอมรับเลยว่า ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปแล้วก็ได้พูดคุยกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆท่านกลับมาแล้วก็ติดตามคลิปกันเหมือนเดิมแล้วก็พูดคุยกันเหมือนเดิมด้วยก็แล้วกันนะครับมาคุยก่อนเกมกันหน่อยวันนี้ฮะคุยก่อนเกมก็มีเกม สำคัญอีกหนึ่งเกมนะจะบอกว่าสำคัญไหมก็ต้องบอกว่าสำคัญครับเพราะมันมีโอกาสจะทำให้ลิเวอร์พูล make sure ได้ว่า แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะอยู่ในมือของพวกเรานะครับนั่นคือการเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่ณปัจจุบันก็จมบ๊วยอยู่กับตารางคะแนนนะครับแต่ก่อนจะไปว่ากันถึงในส่วน ความพร้อมรายละเอียดต่างๆในเกมขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้นะครับกับแคมเปญ Swift Your Up นะครับรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปีนะครับหรือว่าส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทพร้อมกับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาทนะครับพิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีนะครับมีจำนวนจำกัดด้วยยังไงก็รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้นะครับถึง 31 มีนาคมนี้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ www.suzuki.co.th หรือว่าจะสอบถามไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับมิซูโน่นั่นเองนะครับออกแพ็คสีใหม่มาแล้วนะครับสีเงินมันวาวอันเป็นเอกลักษณ์สีสันที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าพร้อมที่จะเปล่งประกายท่ามกลางแมตช์การแข่งขันนะครับให้ลีลาการเคลื่อนไหวของทุกๆคนแล้วก็ฝีเท้าเนี่ยสะกดทุกสายตาเลยครับกับแพ็คสีใหม่ Platinum Silver กับสตั๊ดของมิซูโน่ทั้ง 4 รุ่นนะครับณตอนนี้เนี่ยวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ Mizuno Flagship Store นะครับและ Online Store สามารถเข้าไปที่ช็อปก็ได้นะครับที่ Stadium One ที่เมกะบางนาที่สเปลรังสิตแต่ว่าพิเศษกับการซื้อออนไลน์ครับใครที่สะดวกในการที่จะช้อปปิ้งออนไลน์กดตามลิงก์ที่ให้นี้ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะมีโค้ดส่วนลด 10% ที่ตะกร้าสินค้าให้ด้วยนะครับซึ่งตะกร้าสินค้าเนี่ยก็ชื่อตะกร้าว่า All New 10 หรือว่า All New 10 นั่นเองนะครับแนะนำช่วงนี้ครับใครไม่สะดวกเดินทางก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้คือตอนนี้ย้ำเลยว่ามิซูโน่กำลังจะโปรโมทเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์ให้หนักหน่วงขึ้นเพราะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยสะดวกแล้วก็คุ้มค่ากับการช้อปปิ้งออนไลน์ให้มากที่สุดนะครับไม่ต้องเดินทางไม่ต้องโน่นไม่ต้องนี่ไม่ต้องนั่นเช็คเบอร์เช็คไซส์กันให้เรียบร้อยแล้วก็ไปช้อปปิ้งออนไลน์กันได้เลยที่สำคัญได้โค้ดส่วนลดไป 10% ด้วยนะครับขอบคุณด้วยกับมิซูโน่นะครับ เอาละฮะ มาว่ากันถึงความพร้อมของทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันกันหน่อยก็แล้วกันเตะ4 ทุ่มนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยสามารถติดตามได้ทาง True Vision นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถติดตามผมบรรยายได้ด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ รับชมรับฟังนะครับ กดเสียงพิเศษของทาง True Vision Now กับ True ID ก็จะเจอผมแล้วก็คุณจุ่นเพนกวินนะฮะที่จะไปบรรยายกันแบบสนุกสนานเฮฮานะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วย8 ครั้งหลังสุดครับที่ทั้งคู่เจอกัน ลิเวอร์พูลชนะ 7 เสมอ 1 ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะสถิติแค่นี้ก็บ่งบอกแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่ทุกๆคนเนี่ยแอบหวาดเสียวกันลิเวอร์พูลเราเจอกับทีมท้ายตารางมันเหมือนจะเอื่อยเฉื่อยตามไปด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตผมชอบนะที่บทสัมภาษณ์เขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีนัดชิงอีก 3 นัด นั่นก็คือเจอเซาท์แฮมป์ตัน เจอเปแอสเชแล้วก็นัดชิงคาราบาวครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตรู้ครับว่าถ้าทีมชนะ แต้มมันจะห่างอาร์เซนอลเป็น 16 แต้ม แล้วก็แข่งมากกว่า 2 นัด ซึ่งมันจะทำให้สถานการณ์ได้เปรียบเยอะ แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในมือหมดแล้วอ่ะทำให้สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกมันผ่อนคลายขึ้น เพราะฉะนั้นอาร์เนอร์สล็อตก็บอกเลยว่าเฮ้ยขอให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆ เข้ามาก่อนเกมครึ่งชั่วโมงเลยแล้วร้องเพลงกันให้กระหึ่มไปเลย คิดซะว่านี่คือหนึ่งในนัดชิง ชนะเลิศของพวกเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นการบิวแฟนบอลปลุกใจแฟนบอลได้นะครับ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันชนะ 1 แพ้ 4 ผลงานก็ตรงกันข้ามเลยนะครับ ความพร้อมอาร์เนอร์สล็อตอัปเดต ก่อนเกมเมื่อวานที่ผ่านมาก็บอกว่าโคดี้กัปโปยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ว่าก็ต้องรอ เช็คความฟิตหน่อย คือเขาบอกว่าเจ็บหนักไหมไม่ได้หนักหรอก แต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมลงสนาม เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ผมเชื่อว่าจะมีการ rotation บ้างในบางตำแหน่ง เช่นแบ็กซ้ายอย่างซิมิการ์น่าจะมีโอกาสลงสนามจาเรลคอนซ่าจะมีโอกาสได้ลงสนามไหมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ หรือทางแบ็กขวาแทนเทรนต์ก็ตาม วาตารุเอนโด เคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียสมีโอกาสสอดแทรกคนใดคนหนึ่ง หรือไม่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็จะเป็นถามตัวจริงเหมือนเดิมก็คือกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์สบอสไลแล้วเมื่อเกมขาดแล้วก็ค่อยเปลี่ยนก็ค่อยพักก็เป็นไปได้เหมือนกัน ในแนวรุกโคดี้กัปโปเมื่อไม่พร้อม ทางซ้ายก็ยังคงเป็นหลุยส์ดีอาร์สเหมือนเดิม หน้าเป้าผมคิดว่าจะเป็นดาวินนูนเยสสลับกันนะครับ ส่วนโมซาร่าก็ประจำการเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่คือชุดที่ เป็น squad ที่อาร์เนอร์สล็อตก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วมีประมาณอยู่ 18-19 คนที่เขาสลับสับเปลี่ยนกันจะอยู่ประมาณนี้ ดาวรุ่งอาจจะยังไม่ได้โอกาสลงสนามมากมากมายนักนะครับ ยิ่งในช่วงที่ทีมกำลัง เร่งทำแต้มแบบนี้ เกมนี้ก็คงคิดอะไรอย่างอื่นมากไม่ได้ครับ ก็คงต้องคิดถึง 3 แต้ม ถ้า 3 แต้มสถานการณ์มันจะผ่อนคลายขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ เอาใจลุ้นเอาใจช่วยเชียร์ให้เกมมันพยายามขาดตั้งแต่ครึ่งแรกก็แล้วกัน ทีมจะได้มีโอกาสพักนักเตะตัวหลักๆบ้างเพื่อไว้ไปบู๊กับเปแอสเชต่อเพราะว่าเปแอสเชเองเนี่ย แหมหลังจากจบเกมนัดแรกนะ แต่ละคนก็ออกมา แสดงความมั่นใจว่าพวกเราจะไปชนะที่แอนฟิลด์พวกเราจะไปเล่นแบบสวยงามที่แอนฟิลด์เราจะเล่นในแบบฉบับของเรา ก็แล้วแต่ว่าจะพูดไปแบบไหนก็พูดได้ แต่ว่าลองดูสักตั้งกันแล้วกันมาเจอค่ำคืนยุโรปในแอนฟิลด์หวังว่าจะได้เจอ ลิเวอร์พูลในเวอร์ชั่นที่ ดีที่สุดก็แล้วกัน แล้วฟุตบอลจะได้ออกมาสนุกสนานแล้วเราจะมาดูกันครับว่าใครจะเจ๋งจริงในการผ่านเข้ารอบต่อไป ถ้าคุณเจ๋งจริงอย่างที่คุณว่าก็ผ่านเข้ารอบไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่พวกผมขอผ่านเข้ารอบไปก่อนกันละกันแม่อ่านบทสัมภาษณ์แต่ละคนแล้วมันหงุดหงิดงุนง่านอยากให้ถึงวันกลางสัปดาห์เร็วๆครับ อยากให้มันรู้ผลกันไปเลยว่าใครแน่จริงนะฮะอ่ะวันนี้ครับ แต่ว่าก่อนจะไปว่าถึงเกมนั้นเนี่ยลุยกันเกมนี้ก่อนอัดเซาท์แฮมป์ตันให้ได้ก่อนแล้วสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเราจะผ่อนคลายที่เหลือในกลางสัปดาห์แชมเปี้ยนลีกกับเกมสุดสัปดาห์คาราบาวครับ มันจะทำให้เราเล่นด้วยความกดดันน้อยลง เล่นด้วยความผ่อนคลายมากขึ้น และทุกอย่างจะเข้าทางเรานะครับ หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกับ การเชียร์ทีมรักของเราในฤดูกาลนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเราจะเฮไปด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวท้ายซีซั่นน่าจะมีกิจกรรมอะไรให้ได้ติดตามกันฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติดตามกันได้ใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันกับคุยหลังเกมแล้วกันนะครับ วันนี้เจอกันประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ลุ้นฟุตบอลไปด้วยกัน อย่าลืมติดตามด้วยลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เจอ JACKLEKK แล้วก็จุนเพนกวินได้กับ การพากย์อีกหนึ่งช่องทางใน True Vision Now แล้วก็ True ID นะครับ วันนี้ไปละลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปฮะ สวัสดีครับ